ใส่ลงไปครับ ตาม ด้วยหน่อไม้ที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไป ใส่ลงไปครับรสดี ตามด้วยผงชูรสนะครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อยตามด้วยน้ำปลานิดหน่อย ผัดกระเพราหน่อไม้ใส่หมูสับใส่ไก่ชิ้นนะครับ โอเค สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆมาพบกันอีกแล้วนะครับผมกับช่องโอสายลุยนะครับ วันนี้ก็มาทำกับข้าวเย็นอีกแล้วนะครับผม วันนี้ก็จะเป็นเมนูนะครับผัดหน่อไม้ใส่ หมูสับ กับไก่ชิ้นนะครับรวมมิตรนะครับวันนี้ ส่วนประกอบก็จะมีนี่ครับหน่อไม้นะครับผม หน่อไม้นี้ก็ไปตัดมาเองแล้วก็มาหั่นต้มเองนะครับ แล้วก็จะมีนี่ครับใบกะเพรานะครับ แล้วก็มาตามด้วยพริกนะครับผมพริกแดงแล้วก็กระเทียมตำนะครับแล้วก็จะเพิ่มความหอมนะครับหั่น ใบมะกรูดนี่ครับ เป็นเมนูสไตล์โอสายลุยอีกแล้วนะครับ เมนูง่ายๆทำกินเองที่บ้านนะครับผม นี่ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีนี่ครับผมเหมือนเดิมรสดีนะครับ ผงชูรส แล้วก็ น้ำตาลทรายนะครับ น้ำปลานิดหน่อย ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียวนะครับ ส่วนเครื่องปรุงก็จะมีประมาณนี้นะครับผม นี่ มาครับไปลงมือทำกันเลย น้ำมันครับใส่ลงไป เราจะเจียวกระเทียมก่อนนะครับกับพริกแดงนะครับเพื่อให้กลิ่นหอมนะครับผม ใส่ลงไปครับ นี่ครับผม ใส่หมูสับกับไก่ชิ้นลงไปครับ ตอนนี้ก็จะเป็นไฟแรงนะครับผม หมูมันจะได้สุก โอเคครับผมหมูสุกแล้วเราก็เบาไฟครับ เป็นไฟอ่อนนะครับ เบาไฟค่อยลงนะครับผม นี่ หมูกับไก่เราเริ่มสุกแล้ว นี่ครับ ใส่ลงไปครับผม ใบมะกรูดเพิ่มความหอม นี่ครับ ตาม ด้วยหน่อไม้ที่เราหั่นไว้นะครับใส่ลงไป ใส่ลงไปครับ อันนี้เราทำสุกเรียบร้อยนะครับหน่อไม้ ต้มเองหั่นเองนะครับสุกเรียบร้อยแล้ว โอ้โห เต็มกระทะครับ โอเคครับได้ที่แล้วครับ เบาไฟหน่อย เราก็จะมาปรุงเครื่องกันครับ ใส่ลงไปครับรสดี ใส่ไป ตามด้วยผงชูรสนะครับ น้ำตาลทรายนิดหน่อย ตามด้วยน้ำปลานิดหน่อยนะครับ ตามที่เราชอบเลยครับรสชาติ เร่งไฟครับ ก็ปรับเป็นไฟกลางนะครับ ตามด้วยน้ำนิดหน่อย ใครชอบน้ำเยอะก็ใส่เยอะใครชอบน้ำน้อยก็ใส่น้อยนะครับ พอประมาณ โอเค ครับผมเรียบร้อยครับ สุดยอดหอมกลิ่นใบกะเพราครับแซ่บๆ หน่อไม้สดตัดมาเอง สุดยอดครับ นี่ครับเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ผัดกะเพราหน่อไม้ใส่หมูสับใส่ไก่ชิ้นนะครับ สูตรสไตล์โอสายลุยแซ่บๆทำกินเองที่บ้านง่ายๆนะครับผม ดูครับกำลังร้อนๆนี่ เดี๋ยวไปตักใส่จานกันครับมาครับผมเพื่อนๆมากินด้วยกันนะครับผม แซ่บๆ โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม ก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมด้วยนะครับผมก็ฝากกดติดตามช่องโอสายลุยให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกดถูกใจให้ด้วยนะครับผม จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับผม นี่ครับแซ่บๆนัวๆ โอเคครับ ขอไปรับประทานก่อนนะครับผมใส่จาน แซ่บๆง่ายๆนี่ครับเมนูง่ายๆครับผม ผัดกระเพราหน่อไม้ใส่ไก่ชิ้นใส่หมูสับนะครับผมแซ่บๆนัวๆโอเคครับผม สวัสดีครับ